หมวดหมู่ แค่ทะเลจีนตะวันออกยังไม่พอลูฟี่คุณยังมีพื้นที่และเวทีกว้างขึ้น เขามองดูลมและทรายที่เต็มท้องฟ้าและพึมพำในใจ ก่อนจะไปสู่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ ดูเธอซะก่อนเครื่องหมายตัวหนอน ในเวลาเดียวกันลมสีเขียวหมุนวนขึ้นที่ฝ่าเท้าของเขา และร่างของเขาก็หายไปในพริบตา ทะเลจีนตะวันออกหมู่บ้านกังหันลม ภายในบาร์มากิโนะเฮ้อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งส่งเสียงเชียร์ที่นั่น เชียร์ผู้ชายคนนั้นลูฟี่ เฮ้เฮ้มีอาชญากรโจรสลัดตัวโตในหมู่บ้าน มีเรื่องให้น่าดีใจงั้นหรอ หัวหน้าหมู่บ้านข้างๆเขาจ้องเขมองอด้วยความโกรธแต่การดุของเขาไม่มีผลใดๆเลยแต่กลับดึงดูดใจคนอื่นไอ้พวกนี้ เจ้าไม่สนใจ ภายใต้อาการปวดหัวบนใบหน้าของหัวหน้าหมู่บ้าน เจ้าของบ้านมากิโนะยิ้มอย่างนุ่มนวลและยื่นชาให้เขา ทุกคนมีความสุขกับลูฟี่ เอสคนแรกแล้วก็ลูฟี่ทั้งคู่ได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อไล่ตามความฝันแล้ว และทั้งคู่ก็พอใจแล้วดูหัวหน้าหมู่บ้านสิลูฟี่ยิ้มมีความสุขแค่ไหน มากิโนะหยิบรางวัลของลูฟี่ขึ้นมา และใบหน้าที่ยิ้มแย้มในรูปก็ดูเหมือนจะทำให้นึกถึงมากิโนะเมื่อครั้งที่ลูฟี่ยังเป็นเด็กและอดยิ้มไม่ได้ นอกจากลูฟี่แล้วดูเหมือนเขาจะได้พบสหายที่ดีคนอื่นๆด้วย สายตาของมากิโนะหันไปมองอีกคนที่ต้องการ เขาหล่อและหล่อมากเขาต้องไว้ใจได้มากแน่ๆ ฉันไม่รู้ว่านิสัยของลูฟี่จะทำให้คนเดือดร้อนหรือเปล่า เพื่อนอะไรฉันคิดว่าเป็นกลุ่มผู้สมรู้ร่วมคิดเครื่องหมายตัวหนอน หัวหน้าหมู่บ้านยังคงถอนหายใจด้วยความโกรธ เออ เฮ้พวกนาย หมู่บ้านกังหันลมบ้านเกิดของลูฟี่กำลังฉลองเขา ในหมู่บ้านไซออฟเกยาเมลี่และคนอื่นๆได้เห็นลำดับรางวัลและพวกเขาต่างก็ตั้งตารอว่ารางวัลของยูซอฟจะถูกปล่อยออกมาเมื่อใด ในเชียวทาวเคอร์บี้ที่ทำงานบ้านมองดูประกาศที่ต้องการของลูฟี่และลิงก์ที่โพสต์ไว้บนผนังและอดไม่ได้ที่จะแอบเก็บหัวใจของเขาไว้ ในเวลาเดียวกันในห้องขังกองทัพเรือกำลังถือใบประกาศที่ต้องการสองตัวและมองไปที่มือขวานที่สั่นเทาในคุกด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยการเยาะเย้ย ในหมู่บ้านโคโค่ยาชิโนกิเกาน้องสาวของนามิกำลังคิดว่าจะแขวนรูปภาพของลิงไว้ในที่ที่ชัดเจนที่สุดในห้องของเธอหรือไม่ ที่ไหนสักแห่งบนเกาะที่ห่างไกลคนแคระจมูกแดงที่มีเพียงหัวมือและเท้าที่กำลังดิ้นรนเพื่อหลีกเลี่ยงนกแปลกๆกำลังหอบอย่างรุนแรง ขณะออกคำสั่งรางวัลทั้งสองในหมวกเขาก็กัดฟันอย่างดุดันราวกับว่าเขาเต็มไปด้วยแรงจูงใจอีกครั้ง ในทะเลจีนตะวันออกเรือรบหัวสุนัขที่มีกระดูกอยู่ในปากอยู่บนดาดฟ้า ผู้ช่วยโบกาดในเสื้อคลุมสีกรมท่าและหมวกสีเทาถือเงินรางวัลอยู่ในมือกำลังพิจารณาว่าจะรบกวนหัวหน้าเจ้าหน้าที่ที่ทำลายสถิติโดนัทในบ้านหรือไม่ อย่างไรก็ตามเขามองไปที่มังกี้แอนดีที่เห็นได้ชัดเจนเป็นพิเศษในรายการรางวัลลังเลเล็กน้อยแล้วเคาะประตูห้อง จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนโดนัทยุบตัวอยู่ข้างใน โบกาด โดยรวมแล้วหลังจากที่กองทัพเรือตัดสินใจว่าคำสั่งที่ต้องการทั้งสองนี้ถูกส่งไปยังทุกมุมโลกก็มีคลื่นลูกใหญ่เกิดขึ้นทั่วโลก แต่ในกรณีนี้ ในทางกลับกันพวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขากำลังตกเป็นเป้าหมายของนักล่าขาวที่มีชื่อเสียงในกองทัพเรือ และพวกเขายังถูกมองว่าเป็นระดับภัยคุกคามสูงสุดของกองทัพเรืออีกด้วย กลุ่มหมวกฟางที่ออกคำสั่งรางวัลกำลังล่องเรืออยู่กลางทะเล นามิขอส้มหน่อยไม่ได้เหรอ ลูฟี่ก้มหัวบ่นกับนามิที่ดาดฟ้าเรือ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ส้มที่นำมาบนเรือจากหมู่บ้านโคโคยาชิที่อยู่ด้านหลังซันจิ ไม่ถ้าฉันปล่อยให้นายกินง่ายๆในอีก2 วันนายจะหมดแรง บนดาดฟ้านั่งบนเก้าอี้อาบแดดนามิกลอกตาเพื่อปกป้องแท็งซี่และปฏิเสธอย่างโกรธเคือง ซันจิยังอ้าแขนราวกับว่ากำลังเลียสุนัขโดยให้คำมั่นว่าจะปกป้องต้นส้มอย่างสมบูรณ์ เรียก ลูฟี่พ่นปากด้วยความรังเกียจ ซารอนนอนอยู่ข้างๆเขาและอุซปก็เตรียมดาวพริกไทยของตัวเองด้วย ลิงกำลังตรวจสอบและแก้ไขจุดบกพร่องของอุปกรณ์ประกอบฉากของเขาเอง ในช่วงเวลานี้หลายคนไม่ได้แล่นเรืออย่างสบายๆตลอดเวลา ในช่วงเวลานั้นพวกเขาเดินผ่านร้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ทำให้โอเด้งอร่อยมากและอาหารภายในก็ถูกอย่างน่าขัน จากที่นั่นพวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับกูโอนานโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ที่อ้างว่าได้รวบรวมทองคำ1 ใน 3ของโลก ผลก็คือเมื่อเราไปถึงที่หมายก็พบว่าทองไม่มีอะไรเลยและกัวหนานก็มีคำว่าซุปไก่เหลืออยู่ ในช่วงเวลานั้นโจรสลัดวานอนที่กินผลโซนิกได้กระโดดออกไปขวางทางและพ่ายแพ้โดยลิงและคนอื่นๆ และในขณะที่เดินผ่านเกาะคลอกเวิร์กเพื่อซื้อเสบียงฉันได้พบกับกลุ่มโจรสลัดไพ่ที่มีความสามารถ2อย่าง ในบรรดาพวกเขาราชาแห่งหมีผู้มีความสามารถด้านผลไม้เหล็กมีรางวัลตอบแทนเป็นจำนวน 11.6 ล้านเบลลี่ Queen of Sweetheart ผู้มีความสามารถในการวางผลไม้ได้รับรางวัล 7.8 ล้านไบลี่ ความสามารถของผลไม้ต้องบอกว่าค่อนข้างทรงพลัง แต่น่าเสียดายที่พวกเขาได้ของเสียทั้งสองนี้มา แต่พวกเขายึดเกาะเล็กๆแห่งนี้เพื่อสร้างโชคลาภและความแข็งแกร่งนั้นขยะแขยงมาก คนหนึ่งถูกลูฟี่ทุบตีอีกคนติดอยู่กับร่างของนามิที่กลายเป็นแป้งเหนียวด้วยขวดเล็กๆ นอกจากนี้ยังมีแก๊งโจรสลัดอื่นๆที่โซโลซันจิและอุซปจัดการโดยไม่ต้องทำกับลิงด้วยซ้ำ หลังจากเสร็จสิ้นคนทั้งสองกลุ่มแล้ว กลุ่มคนก็รู้สึกว่าไม่มีที่ใดที่ควรค่าแก่การอยู่ในทะเลจีนตะวันออก และเริ่มมุ่งความสนใจไปที่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ และเพื่อไปยังเส้นทางที่ยิ่งใหญ่มีที่เดียวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือโรกทาวน์ มีชื่อเล่นว่าเมืองแห่งการเริ่มต้นและจุดจบ เพราะนี่คือที่ที่โกดี โรเจอร์ราชาโจรสลัดถือกำเนิดและตาย ทันทีที่เขาได้ยินว่ามันเกี่ยวข้องกับวันพีซลูฟี่ก็ไปดูสิ่งที่เขาพูด เป็นผลให้สามารถพิจารณาปลายทางการเดินทางสุดท้ายของพวกเขาในทะเลจีนตะวันออกได้ เดอะเมอรี่กำลังแล่นไปในทิศทางของโรกทาวน์ เมื่อเร็วๆนี้โลกไม่สงบสุขจริงหรือ นามินั่งอ่านหนังสือพิมพ์และบ่น และอัตราเงินเฟ้อก็แรงเกินไปใช่ไหม แม้แต่หนังสือพิมพ์ก็ยังขึ้นราคา แล้วถ้าฉันซื้อเครื่องประดับและเสื้อผ้าที่สวยกว่านี้ ฉันจะไม่ทนอีกเหรอ เธอพึมพำแบบนี้และทันใดนั้นเมื่อหนังสือพิมพ์พลิกหน้าเงินรางวัล2ใบก็หลุดจากหนังสือพิมพ์ นามิมองผ่านจิตใต้สำนึก ลูฟี่ที่อยู่ถัดจากเขาก็ถูกดึงดูดด้วย และชิลลี่สตาร์ของอุซปก็เงยหน้าขึ้นมอง ซันจิข้างบนเห็นฉากนี้ด้วยโซโลปล่อย55สายตาของเขามุ่งไปที่ลำดับรางวัล นี่ เอ๊ะ ทันใดนั้นก็มีเสียงอุทานดังขึ้นบนดาดฟ้า ทำให้ลิงที่กำลังคัดแยกอุปกรณ์ประกอบฉากเงยหน้าขึ้นทันที มีอะไรผิดปกติ เขาถามออกมาดังๆจากนั้นมองไปที่ใบหน้าที่ประหลาดใจของเพื่อนของเขา และเดินตามสายตาของพวกเขาไปยังรายการสองรายการที่ตกลงบนดาดฟ้า นี่คือคำสั่งที่ต้องการ ลิงลืมตาขึ้นเล็กน้อย แอร์ละมันเป็นของเราเหรอ ฉันเห็นว่าสิ่งแรกที่ต้องการแจ้งว่าตกลงบนพื้นเป็นรูปถ่ายของลูฟี่ มันแสดงให้เห็นฟันขาวขนาดใหญ่และดูมีความสุขอย่างมาก กัปตันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เด็กหมวกฟาง ลิงลูฟี่รางวัลคือ 44 ล้านเบลลี่ มากกว่าเวอร์ชันดั้งเดิมถึง 14 ล้านอาจเป็นไปได้ว่าการตายชั่วคราวของเมงก้าและโครถูกนับด้วยซึ่งสอดคล้องกับมูลค่าปัจจุบันของเขาอย่างสมบูรณ์ และรูปที่สองดูเย่อหยิ่งเมื่อมองไปที่แอรอนลิงรอยยิ้มเมื่อมองลงมายังดูสง่างามกว่าแสงแดดของลูฟี่เล็กน้อย หล่อมาก รองกัปตันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง พร็อพมาสเตอร์ ลิงรางวัลคือ 55 ล้านไบเล่ ใต้ภาพคือชื่อและคำนำชื่อและนามสกุลของลูฟี่โดยธรรมชาติคือ ลิง ในภาษาอังกฤษของลิงและชื่อของลิงคือ UNK แปลตรงตัวเป็นภาษาจีนแปลว่า ความผูกพัน บูม กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางทั้งหมดตกตะลึงเมื่อมองดูค่าหัวทั้งสองนี้ ในที่สุดเราก็ได้รับรางวัลแล้วเหรอ อุซปมองรูปข้างบนแล้วกลืนไม่ได้ 555 คำสั่งรางวัลของฉันนี่คือคำสั่งรางวัลของฉัน ลูฟี่คว้ารางวัลของเขาและพลิกคว่ำบนเรือกระโดดด้วยความปิติยินดี ใช่แม้ว่าค่าหัวจะทำให้ฉันเห็นอะไรมากขึ้น แต่ครั้งนี้ต่างไป โซโลพูดเขาลุกขึ้นและเดินไปที่ท้ายเรือ เซารอนเจ้าจะทำอะไร ไปซ้อม เซารอนกล่าวโดยไม่หันศีรษะว่ารางวัลสูงสุดในทะเลจีนตะวันออกก่อนหน้านี้มีเพียง 20 ล้านไบลี่ 10,000 และมากกว่า 60 ล้าน ด้วยเหตุนี้กัปตันและรองกัปตันของเราจึงเสนอรางวัลให้เป็นครั้งแรกเท่านั้น และพวกเขาได้เงินรางวัลมากกว่า 3,000 รายการ เห็นได้ชัดว่ากองทัพเรือให้ความสำคัญกับฝ่ายเราอย่างมาก และพวกเขาแทบรอไม่ไหวที่จะกำจัดเราโดยเร็วที่สุด บางทีเราอาจจะเจอวิกฤตครั้งใหญ่ในไม่ช้า แน่นอนเราต้องหาเวลามาปรับปรุงความแข็งแกร่งของเรา อุซปออกจากที่นี่ไปหลังจากที่เขาพูดไม่ออก เป็นที่ยอมรับว่านี่เป็นเหตุผลสำคัญที่โซโลจะพูด แต่มีเหตุผลอื่นที่ผลักดันให้เขาฝึกฝนด้วยความรู้สึกเร่งด่วน ลูฟี่ลิงพวกเขาทั้งหมดมีค่าหัวฉันอยู่ข้างหลังพวกเขาไม่ได้ ดวงตาของเซารอนเป็นประกายด้วยไฟ มันคือไฟที่เรียกว่าการแข่งขัน ตอนนี้คุณเป็นโจรสลัดแล้วอะไรจะสะท้อนชื่อเสียงและความรู้สึกถึงการมีอยู่ของคุณได้ดีที่สุด ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือลำดับรางวัลที่กองทัพเรือกำหนด ฉันไม่กล้าพูดว่าโจรสลัดทั้งหมดส่วนใหญ่ภูมิใจในค่าหัวสูงของพวกเขา และโซโลก็ไม่มีข้อยกเว้น มันเป็นดินแดนแห่งการตัดเหล็กเหรอ ฉันจะขอคิดดูก่อนถ้าฉันไม่เข้าใจจริงๆ ฉันจะขอคำแนะนำจากลิง โซโลกำลังวิ่งไปฝึก 580 กำลังรอเวลาให้รางวัลที่เหมาะสมครั้งต่อไป บัดซบเห็นได้ชัดว่าฉันต่อสู้มาอย่างหนัก ทำไมฉันถึงไม่มีคำสั่งรางวัล ซันจิยังไม่พอใจกองทัพเรืออย่างมาก และได้ทำข้อตกลงกับอุซปเพื่อเข้าร่วมรางวัลโจรสลัดในครั้งต่อไป และอย่าลืมโพสท่าที่หล่อที่สุดและถ่ายรูปให้ดีที่สุด พวกคุณ นามิเท่านั้นที่กุมหน้าผากของเธอไว้ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการถูกต้องการตัวสำคัญแค่ไหน โดยเฉพาะคุณลูฟี่ เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะอย่างต่อเนื่องของลูฟี่ในหู นามิก็พูดอย่างเมามัน นอกจากนี้เห็นได้ชัดว่ารางวัลของคุณไม่มากเท่ากับของลิงแต่รางวัลของกัปตันนั้นไม่สูงเท่ากับรองกัปตันแต่คุณยังสามารถหัวเราะเยาะมันได้ ฉันต้องบอกว่าคำถามของนามิตรงประเด็น ถ้าอยู่บนเรือโจรสลัดลำอื่นกัปตันร่วมหรือลูกเรือคนอื่นๆมีค่าหัวสูงกว่ากัปตันกัปตันก็ไม่มีความสุขหลิงหลง 8.5610.9 7 82 โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่คือความแตกต่างในจำนวนมากกว่า 10 ล้าน ยิ่งไปกว่านั้นลูกน้องของกัปตันก็จะไม่เชื่อฟังเขาอย่างละเอียดเพราะเขาไม่ได้ใช้เงินรางวัลนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง การทรยศระหว่างโจรสลัดนอกเหนือไปจากความสนใจความแรงที่แสดงโดยจำนวนเงินรางวัลยังเป็นปัจจัยสำคัญอีกด้วย แต่นี่อยู่บนเรือโจรสลัดอีกลำแต่ภายในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ไม่เป็นไร ลูฟี่ไม่รังเกียจที่จะยิ้ม ครั้งนี้ลิงแซงหน้าฉันคราวหน้าฉันจะแซงหน้าเขาให้ได้ มันกวนประสาทจริงๆ นามิพูดอย่างเหนื่อยหน่ายว่าไม่อยากคุยกับลูฟี่ เธอลูบหัวหันหน้าและเห็นลิงขมวดคิ้วจ้องไปที่รางวัลของเธอ ลิงคุณคิดด้วยว่าการเสนอเงินรางวัลเป็นสิ่งที่เลวร้ายและอันตรายมากไหม ในตาของนามิเป็นประกายขึ้นมาทันใด และดูเหมือนเธอจะเห็นความหวังเรือลำนี้ยังมีคนปกติอยู่ ฉันกำลังคิดว่า ลิงขมวดคิ้วและเงยหน้าขึ้น พวกมันตระหนี่ในกองทัพเรือเหรอ ทำไมพวกเขาไม่ให้ฉันหรือลูฟี่เพิ่มเบลลี่1 ล้านให้ฉัน นามิ คุณกำลังพูดถึงอะไร ดูเหมือนลิงจะไม่เห็นการแสดงออกที่สับสนของนามิ และพูดกับตัวเอง ของฉันมี 55 ล้านเบลลี่และของลูฟี่มี 44 ล้านเบลลี่รวมกันได้ 99 ล้านเบลลี่ ห่างไปเพียง1 ล้านเบลลี่และเราสามารถปัดเศษขึ้นได้ถึง100 ล้านเบลลี่เพื่อเราจะได้พบกับโจรสลัดคนอื่นๆในอนาคตและเราสามารถประกาศได้ว่าเราเป็นกลุ่มโจรสลัดขนาดใหญ่ด้วยจำนวนรวม100 ล้านเบลลี่ แต่ตอนนี้จำนวนนี้ไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย ลิงค่อนข้างอารมณ์เสียและบอกว่าโรคย้ำคิดย้ำทำของเขาไม่ค่อยดีนัก นามิ ปล่อยฉันนะเรือลำนี้ไม่มีคนปกติแล้ว แม้แต่รองกัปตันที่ไว้ใจได้มักจะกลายเป็นแบบนี้หลังจากเห็นลำดับรางวัลรายการสีเทานี้มีเวทมนต์แบบไหน นามิที่เข้าใจยากดูพ่ายแพ้ ฉันไม่เข้าใจการไล่ล่าและความโรแมนติกของหมายจับของผู้ชาย แต่ไม่ว่าอย่างไรจำนวนเงินเริ่มต้นที่ลิงและลูฟี่เสนอให้นั้นมีความพิเศษเฉพาะในทะเลจีนตะวันออกทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งลิงเขาถือได้ว่าทำลายสถิติประวัติศาสตร์ของโลกค่าหัวของทะเลจีนตะวันออก เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเหตุการณ์นี้ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่เขาและลิงได้รับรางวัลลูฟี่ถึงกับต้องการจัดงานเลี้ยง เมื่อมันปรากฏออกมาโครงร่างของร็อกเก้ทาวค่อยๆปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคน จุดหมายสุดท้ายของพวกเขาในทะเลจีนตะวันออกมาถึงแล้ว ขอบคุณ DSA Nero สำหรับคำแนะนำ2ข้อ ลื่นปิติ ข้างหลังยังมีอีก 073 บรรยากาศบอส พบกับบาโตโลมิโอ คุณคือ Prop Master ลิงเหรอ ตอนที่แล้วถูกปลดล็อกแล้วไปดูได้แต่วันนี้ยังมีตอนบ่ายหรือตอนเย็นไปต่อแน่นอนร็อกเก้ทาวน์ตั้งอยู่ที่ทางเข้าเกรทรูทเมืองแห่งการเริ่มต้นและจุดจบเป็นเมืองที่โจรสลัดเกือบทุกคนที่ต้องการไปที่เกรทรูทต้องหยุดที่นี่เพื่อเสบียง ด้วยทำเลที่ตั้งใกล้กับเส้นทางเดินเรือขนาดใหญ่ บ้านเกิดและสถานที่ฝังศพของโรเจอร์ ราชาโจรสลัดทำให้โรเจอร์ทาวน์เป็นที่รู้จักทั่วทั้งทะเลจีนตะวันออกและแม้แต่คนทั้งโลก มีเรือเข้าออกจำนวนมากเกือบทุกวัน ทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองและเจริญรุ่งเรืองเป็นพิเศษ แน่นอนเพื่อป้องกันไม่ให้โจรสลัดในทะเลจีนตะวันออกใช้ร็อกเก้ทาวน์เป็นกระดานกระโดดน้ำเพื่อไปยังเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ กองทัพเรือได้ส่งบุคคลที่มีความสามารถพิเศษของผลปีศาจอย่างสโมกหรือที่รู้จักในชื่อไวท์ฮันเตอร์มาเป็นพิเศษจะประจำการที่นี่ ความจริงแล้วคุณภาพของโจรสลัดในทะเลจีนตะวันออกไม่ได้ดีขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประการหนึ่งเป็นเพราะวีรบุรุษของกองทัพเรือคนหนึ่งที่กลับบ้านไปเยี่ยมญาติเป็นครั้งคราวและชำระล้างฝูงโจรสลัดที่อยู่ตรงกลาง ในอีกทางหนึ่งคือไวท์ฮันเตอร์ประจำการอยู่ที่นี่และดงไห่ยังคงเป็นตำนานของผลปีศาจ ความสามารถของผลปีศาจตามธรรมชาติเป็นเพียงการระเบิดลดมิติ สิ่งนี้ทำให้ยากที่โจรสลัดจะโผล่ออกมาจากทะเลจีนตะวันออกสู่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมื่อลูฟี่และคนอื่นๆมาถึงเมืองร็อกเก้พวกเขาก็หยุดที่ท่าเรือห่างไกลอย่างชาญฉลาด พวกเขากลายเป็นแก๊งโจรสลัดอาชญากรที่ใหญ่ที่สุดในทะเลจีนตะวันออกทั้งหมด เมื่อค้นพบแล้วจะดึงดูดความสนใจอย่างมากอย่างแน่นอน หลังจากนำเรือออกไปแล้วกลุ่มคนวางแผนที่จะเดินเล่นรอบเมืองโรก และถ้าจะไปเที่ยวไกลก็ต้องเสียเงินเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน ดังนั้นกลุ่มคนเข้าแถวมาที่ลิงซึ่งมีอำนาจทางการเงินเพื่อขอเงิน ลูฟี่ตะโกนไปที่แท่นประหารของวันพีซเพื่อให้ดูดี และเพื่อที่จะกินครึ่งทางจากลิง เขาดึงใบเล่100,000ตัวจาก3 ล้านเบลลี่ที่เขาเก็บไว้ชั่วคราวมาก่อน โซโลต้องการซื้อมีดที่มีประโยชน์2เล่มและต้องการหาเงินเพิ่ม100,000ด้วยลิงขึ้นนำโบกมือและมอบเบลลี่500,000ให้เขา ซันจิต้องการซื้อตู้เย็นส่วนผสมและกับดักหนูขนาดใหญ่และอุซปต้องการซื้อแว่นตาและอุปกรณ์อื่นๆ ลิงเองยังให้500,000ใบลี่เพื่อให้พวกเขาซื้อได้อย่างอิสระ ตอนนี้กลุ่มโจรสลัดของพวกเขาไม่ได้ขาดแคลนเงินเลย และด้วยเครื่องดอกจัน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 อัตโนมัติพวกเขาไม่ต้องกังวลกับการทำเงินเลย ลิงก็หยิ่งมากเมื่อพูดถึงการส่งเงิน ดังนั้นอุซปที่ไม่เคยมีเงินจำนวนมากขนาดนี้อดไม่ได้ที่จะกลืน จากนั้นโซโลและซันจิทั้งสามก็ยกนิ้วโป้งให้ลิงพร้อมกัน บรรยากาศบอสสำหรับนามิตัวเธอเองมีห้องนิรภัยเล็กๆมากมายแต่เธอไม่จำเป็นต้องรับเงินจากลิง เธอต้องการซื้อเสื้อผ้าสไตล์ใหม่ล่าสุด และเธอต้องการไปร้านค้าเล็กๆที่นี่เพื่อดูว่าเธอจะหาของมีค่าได้ไหม แล้วโยนเข้าเครื่องอัตโนมัติดอกจัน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 ทำกำไรงามๆ หลังจากที่กลุ่มทำข้อตกลงพวกเขาทั้งหมดก็เดินเข้าไปในเมืองอันทรงเกียรตินี้ น่าสนุกจังเลย ลิงกำลังเดินอยู่บนถนนมองไปยังแผงขายของและร้านค้ารอบๆตัวเขาที่ตระการตา มีผู้คนมากมายมาที่นี่และเกือบทุกคนนั้นมีรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา จากมุมมองนี้ขณะที่กองทัพเรือประจำการอยู่ในโรกทาวน์สมันเลอร์จัดการดูแลมันอย่างมีระเบียบ จะเห็นได้ว่าผู้ว่าราชการท้องถิ่นที่ยอดเยี่ยมจะมีผลกระทบสำคัญต่อท้องถิ่น ลิงก็แค่เดินไปตามถนนวางแผนที่จะไปที่โรงเตี๊ยมท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงเพื่อลิ้มรสอาหารพื้นเมืองจานพิเศษ ณ เวลานี้เครื่องหมายตัวหนอน ฉันบอกแล้วไงพ่อหนุ่มเดือนนี้ฉันควรจ่ายค่าคุ้มครองไหม เสียงแหบพร่าและหยิ่งเล็กน้อยมาจากที่ไหนสักแห่ง ลิงมองไปรอบๆแล้วหยุดเล็กน้อยจากนั้นรอยยิ้มขี้เล่นก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา ได้เจอคนรู้จักอีกคน เท่าที่สายตาของลิงมองเห็นเขาเห็นโมฮอคสีเขียวหญ้าที่มีหลังใหญ่เสื้อคลุมขนสัตว์สีเหลืองรูปร่างเหมือนสุนัขและการตกแต่งของปีศาจที่มุมตาของเขา ลักษณะเด่นที่สุดคือวงแหวนจมูกที่ห้อยลงมาจากจมูกของเขา ขอความกรุณาอีกนิดบอสบาโต ชายชราคนหนึ่งที่ขายของชำกำลังถูมือด้วยรอยยิ้มอันธพาลคุณให้เวลาฉัน3 เดือนแล้วและยังไม่สายเกินไปที่จะให้เวลาฉันอีก1 เดือน เฮ้เฮ้เฮ้ ชายที่มีแหวนจมูกที่รู้จักกันในชื่อบอสบาโต้เหยียดนิ้วออกและคลิกที่หน้าผากของชายชราอย่างหยาบคาย คุณรู้ไหมว่าฉันให้เวลาคุณนานมาก และคุณได้รับการตรวจสอบเพื่อแก้แค้นจากคนจำนวนมากเพื่อขายของปลอมในช่วงเวลานี้ ทั้งหมดเป็นเพราะฉันช่วยคุณจัดการเองไม่ใช่หรือ ข้าจะพูดให้ชัดๆ ถ้าวันนี้เจ้าไม่จ่ายค่าคุ้มครอง เจ้าจะเก็บข้าวของแล้วออกไปจากที่นี่ พ่อค้าบางคนยินดีที่จะเปิดร้านค้าที่นี่ ฉันซึ่งเป็นหัวหน้าในนรกที่ดูแล150เมืองเล็กๆมาเพื่อขอหนี้จากคุณด้วยตัวเองและฉันจะดูว่าคุณจะให้ใบหน้านี้กับฉันหรือไม่ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็พับแขนและมองชายชราที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างใจร้อน บาโทโลมิโอ ข้างหลังฝูงชนที่เฝ้าดูความตื่นเต้น ก็มีเสียงดุว่า นี่คุณมาขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านอีกแล้วเหรอ โจรกรรม บาโตโลมิโอผู้ซึ่งไม่ได้ทิ้งหัวหงอนไก่ของเขาในอีก2 ปีต่อมา โต้กลับทันทีว่า คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ เขาไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพเรือที่เข้ามาเป็นประธานในความยุติธรรม เห็นได้ชัดว่าชายชราคนนี้เต็มใจที่จะเข้าร่วมหมวดการป้องกันของเรา IIO หรือไม่ฉันไม่อยากมาหาคนโกงเก่าคนนี้เพื่อเงินคุณรับ ของที่อยากได้คือทหารเรือต้องยืดยาวขนาดนี้ไม่ได้หรือ อัญประกาศคู่ บาโตโลมิโอเยาะเย้ยอย่างเหยียดหยาม ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุที่ผิดเขาต้องการดึงกางเกงลงและปัสสาวะใส่เขา คุณมันคนขี้ขลาด เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถทำให้เขาพอใจได้ กองทัพเรือจึงกลอกตาและจากไปที่นี่ด้วยใบหน้าที่น่าเกลียด สำหรับโลกใต้พิภพและวิถีชีวิตของชาวเมืองเล็กๆนั้นกองทัพเรือมีความรู้อยู่บ้างและโดยทั่วไปไม่ยุ่งเกี่ยวมากนัก สิ่งสำคัญคือค่าใช้จ่ายในการแทรกแซงนั้นมากกว่าที่คาดไว้มาก เพราะแหวนจมูกวัวที่อยู่ข้างหน้าเขาซึ่งดูไม่เด่นมากก็เป็นคนผลปีศาจด้วย และความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่อ่อนแอ เอาละไม่มีเงินสนับสนุนให้คุณแล้วได้เวลาโอนเงินให้ฉันแล้ว บาโตโลมิโอยังคงเรียกร้องบัญชีของเขาต่อไป โดยไม่คำนึงถึงคำพูดที่ดีและไม่ดีของเขา ชายชราตัวเหม็นที่อยู่ข้างหน้าเขาก็ไม่หวั่นไหว บอกได้คำเดียวว่าเนื้อประกอบหมูตายไม่กลัวโดนน้ำร้อนลวกและจะไม่มีใครตายถ้าขอเงิน เจ้าลองสิ่งนี้ก็ได้ เมื่อบาโตโลมิโอโกรธมากจนอยากจะต่อยคนเฒ่าคนแก่ ก็มีเสียงเบาๆดังขึ้นในหูของเขา ในเวลาเดียวกันสิ่งที่ดูเหมือนลูกกวาดสีชมพูก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา เออ บาโตโลมิโอเงยหน้าขึ้นและเห็นชายรูปงามปรากฏตัวต่อหน้าเขา มันดูดีกว่าฉันด้วยซ้ำ เขาตบปากและพึมพำกับตัวเอง คุณเป็นใคร คนสัญจรที่เปลี่ยนลายเก่าที่เป็นหนี้เงินและไม่จ่ายคืน ลิงหัวเราะคิกคักแล้วยื่นเม็ดลูกอมในมือให้ นี่เป็นยาที่คนสามารถกินและพูดความจริงได้ คุณสามารถลองให้ชายชราคนนี้ดูเห็นได้ชัดว่าเขามีเงินหรือไม่ ยาที่บอกความจริงจริงหรือเท็จ บาโตโลมิโอเอามันมาจากลิงด้วยใบหน้าที่น่าสงสัยและเขาก็ยังไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่คนกระทันหันคนนี้พูด แต่เนื่องจากเป็นสิ่งที่ให้เขาฟรีและไม่ได้ใช้สำหรับตัวเองบาโตโลมิโอจึงไม่มีภาระ เขาเหลือบมองน้องชายที่อยู่ข้างๆเขาทันใดนั้นชายหนุ่มสองคนที่มีรอยสักเดินออกมาจากฝูงชนและหยุดชายชราที่กำลังหาทางวิ่งหนี บาโตโลมิโอก้าวไปข้างหน้าเปิดปากของชายชราโดยตรงและสุดใน Tell the Truth Pill เอาละบอกฉันทีว่าเธอมีเงินหรือไม่เขาถามโดยตรง แน่นอนฉันมีเงินฉันทำเงินได้มากมายจากการโกงตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลังจากที่บาโตโลมิโอถามเสร็จชายชราก็โพล่งออกมาทันที ก็แค่เงินทั้งหมดที่ฉันทุ่มเทเพื่อหลอกลวงทำไมฉันต้องให้แหวนจมูกวัวโง่นั่นด้วย ฉันเคยเห็นผ่านเขามานานแล้วเขาดูแปลกและร้ายกาจแต่เขาก็ไม่ต่างกันจากคนโง่ที่อยู่ข้างใน ขณะที่ชายชราพูดสีหน้าของเขาก็ซีดลงและซีดลงทันที มีอะไรผิดปกติกับฉัน ทำไมฉันถึงหุบปากไม่ได้และพูดความในใจไม่ได้ ตราบใดที่คุณพูดอะไรดีๆและสร้างเรื่องราวสองเรื่องเพื่อแสร้งทำเป็นว่าน่าสงสารในตอนท้าย คุณหลอกผู้ชายคนนี้ได้บางทีคนงี่เง่าคนนี้อาจจะให้เงินฉันตอนที่เขาอ่อนลงก็ได้ ด้วยวิธีนี้ ได้โชคอีกแล้วฮิฮิอัญประกาศคู่ ฮิฮิสองตัวสุดท้ายฟังดูน่าขันเป็นพิเศษ ดวงตาของชายชราก็เผยให้เห็นความสิ้นหวังไม่รู้จบ เจ้าผู้เฒ่า ใบหน้าของบาโตโลมิโอก็มืดมากเช่นกันและเมื่อเขาพูดประโยคแรกใบหน้าของเขาก็เริ่มดูน่าเกลียด ขอบคุณที่ดูแลคุณมากในช่วงเวลานี้ ผู้เขียนร่วมคือหมาป่าตาขาว บาโตโลมิโอดุอย่างโกรธจัดจากนั้นยกมือขึ้นชกต่อยทำให้คนเฒ่าคนแก่ล้มลงกับพื้น น้องชายสองคนของเขาติดตามและสอนบทเรียนดีๆให้กับผู้ชายคนนี้อย่างเป็นธรรมชาติ ทู บาโทโลมิโอทุบลงกับพื้นแล้วเขาก็จำได้ว่ามีคนอื่นอยู่ข้างๆเขา ได้เลยพี่ เขามองที่ลิงอย่างแปลกใจ ฉันลองมาหลายวิธีแล้วแต่ฉันไม่ได้ปล่อยให้ชายชราคนนี้พูดความจริง คุณเพิ่งมียาเม็ดเล็กๆมาแก้ปัญหานี้ เขาโน้มตัวและทุบบ่าด้วยแขนของเขาเก้ มียาดังกล่าวหรือไม่คุณทำราคาเครื่องหมายตัวหนอน บาโตโลมิโอสามารถเป็นผู้นำของยมโลกได้และสายตาของเขาจะไม่ครอบคลุมโดยธรรมชาติ เขาเห็นคุณค่าในเม็ดยาเล็กๆนี้ในทันทีไม่เพียงแต่ในคอลเลกชันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในด้านอื่นๆด้วย พูดแค่นี้เหรอ ลิงมองไปรอบๆและรวมตัวกันรอบๆชาวเมืองที่ล้อมรอบเขาเสียงดัง ไม่แน่นอน บาโตโลมิโอกลอกตาแล้วพูดว่า พี่ครับผมคิดว่าเราทำได้ดีมากแน่นอนว่าเราต้องการหาที่ดีๆดื่มและพูดคุยกันไหลฉันจะปฏิบัติต่อคุณคุณจะดื่มอะไรก็ได้เมื่อถึงเวลา แล้วจะตลกอะไรนักหนาเครื่องหมายตัวหนอน นี่ทำไมคุณถึงสุภาพกับฉันใครทำให้เราเข้ากันได้ดีขนาดนี้ แต่ฉันเบากว่าพี่ชาย มีอะไรผิดปกติ เราเคยเจอกันมาก่อนไหมคุณดูเหมือนคุ้นเคยกับฉันไหม โอ้อาจจะ ทั้งสองออกจากที่เกิดเหตุเคียงบ่าเคียงไหล่ และในมุมนอกฝูงชน ฉันจำไม่ผิดใช่ไหม กองทัพเรือที่เพิ่งถูกบาโตโลมิโอตำหนิและถอยกลับ มองไปที่ทิศทางที่ทั้งสองกำลังจะจากไป และลืมตาด้วยความไม่เชื่อ หลังจากยืนยันว่าเขาจำไม่ผิดใบหน้าของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ คนคนนั้นคือครอปมาเตอร์ โจรสลัดที่อันตรายที่สุดในทะเลจีนตะวันออกมาที่เมืองร็อกเก้จริงๆเหรอ ฉันต้องรายงานผู้พันสโมกกี้ทันที โรกทาวน์เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายปี นอกจากความเจริญภายนอกแล้วในตรอกเล็กๆบางแห่งแล้วยังมีร้านเหล้าหลายแห่งที่เปิดโดยคนชราที่จำอดีตได้และไม่ชอบความตื่นเต้น ธุรกิจของร้านเหล้านี้อาจไม่ค่อยดีนัก แต่เรื่องราวที่พวกเขามีและความกลมกล่อมของไวน์นั้นหาที่เปรียบไม่ได้จากร้านค้าเหล่านั้นที่อยู่ด้านนอก ในเวลาว่างสโมกชอบมาที่ร้านค้าเล็กๆแห่งนี้และฟังเรื่องราวในอดีตจากเจ้าของที่นี่ ดื่มไวน์เล็กน้อยและสูบบุหรี่ด้วยตัวเอง และวางขาบนโต๊ะมันผ่อนคลายจริงๆ ทำไมคุณถึงชอบกินไอศกรีมก่อนมาหาฉัน เจ้าของบาร์ที่มีใบหน้าเหี่ยวย่นและมีรูปร่างเตี้ย สวมหมวกขนสัตว์สีน้ำตาลม่วงและแว่นกันแดดสีดำตัวเล็ก มองไปยังผู้สูบบุหรี่ที่เดินเข้ามาด้วยท่าทางเยาะเย้ย รอยไอศกรีมที่ต้นขาค่อนข้างชัดเจน ระหว่างทางมาที่นี่ฉันบังเอิญไปเจอเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ถือไอศกรีมอยู่และเผลอทำลงไป หมอกควันพูดอย่างสบายๆจากนั้นจึงจัดการควันจากซิการ์อย่างง่ายดายและหยิบไวน์หนึ่งขวดออกจากเคาน์เตอร์ แต่ก่อนที่เขาจะเปิดฝาไวน์ได้หนอนโทรศัพท์ที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาก็ดังขึ้น พันเอกหมอกควันพบร่องรอยของผู้ต้องสงสัย ร็อบมาเตอร์ ในเมืองร็อกเก้ หลังจากทำการเชื่อมต่อแล้วคำพูดเร่งด่วนของกองทัพเรือก็มาจากปลายอีกด้านของโทรศัพท์ เป็นไปได้มากที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจะลงจอดที่โรกทาวน์พวกเขาอาจจะจัดหาให้และจากนั้น มุ่งสู่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ใช่ไหม ดวงตาของหมอกควันหรี่ลง แม้ว่าฉันคิดว่าพวกเขาจะมาที่นี่ ฉันก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ ดูเหมือนว่าเป้าหมายของพวกเขาจะชัดเจนมาก ส่งบุคลากรไปติดตามทันทีเมื่อคุณพบร่องรอยแล้วอย่าตกใจรีบรายงาน ใช่ กองทัพเรือที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์ตอบรับและวางสายทันที ครับมาเตอร์ นั่นคือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่เพิ่งได้รับชื่อเสียงในทะเลจีนตะวันออกหรือไม่ เจ้าของร้านยิ้มเย้ยหยัน เป็นรุ่นน้องที่ยอดเยี่ยมอีกกลุ่มหนึ่ง แม้แต่โรเจอร์ก็ไม่สามารถสร้างแรงผลักดันที่ทรงพลังเช่นนี้ในทะเลจีนตะวันออกได้ ไม่ว่าจะน่าทึ่งเพียงใดเพราะพวกเขามาที่นี่การเดินทางของพวกเขาจะสิ้นสุดที่นี่ สโมเกอร์พูดเรียบๆด้วยความมั่นใจอย่างยิ่งในคำพูดของเขา เจ้าของบาร์หัวเราะอย่างไม่ใส่ใจ บูม เมื่อสโมเกอร์เปิดฝาแล้วอยากจิบ ผมบอกพี่ครับโรงเตี๊ยมนี้ผมพาไปอย่าดูถูกเขา แต่ฝีมือของเจ้าของที่นี่ฉาวโฉ่ดี และคนส่วนใหญ่ผมไม่บอก ที่ประตูโรงเตี๊ยมทันใดนั้นเสียงแหวนจมูกวัวก็ดังขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไวน์หรือขนมหยาบๆที่เขาทำรสชาติก็น่าทึ่งและเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องคุยโวเกี่ยวกับโจรสลัดหรือเปล่า มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดื่ม ด้านบาโตโลมิโอโมในขณะที่พาลิงเข้าไปในประตู โย่หัวหน้าคุณดูดีนะ เขาทักทายเจ้านายอย่างไม่ใส่ใจ นำไวน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านคุณและอาหารพิเศษมา แล้วฉันจะพาพี่ชายไปดื่มสองแก้ว เจ้าของบาร์เงยหน้าขึ้นมองเขาและมองไปด้านข้างด้วยรอยยิ้ม อืม บาโทโลมิโอเดินตามไปดูก็พบว่ามีคนอื่นอยู่ในห้อง หมอกควัน บาโตโลมิโอจำเจ้าหน้าที่ระดับสูงของโรคเทาได้ในทันทีและอดยิ้มไม่ได้ ในฐานะผู้นำของยมโลกเขาไม่คุ้นเคยกับนักล่าผิวขาวที่เป็นหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดทะเลจีนตะวันออกตลอดหลายปีที่ผ่านมา เปลี่ยนที่เถอะวันนี้ไม่ค่อยเหมาะ เขาบ่นกับตัวเองและพูดในใจว่าเขาโชคร้าย เขาแค่อยากจะไปกับน้องชายที่เพิ่งรู้จักงั้นเหรอ รอสักครู่ จู่ๆสโมเกอร์ก็พูดน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง อืม บาโตโลมิโอตะลึงงัน นี่หมายความว่ายังไงเจ้าจะปล่อยให้ลุงเบนออกไปและวางแผนที่จะจับผิดลุงเบน อย่าคิดว่าเจ้าเป็นพันเอกของกองทัพเรือ ผู้มีความสามารถผลปีศาจข้าจะกลัวเจ้าใครไม่ใช่ผู้มีความสามารถ บาโทโลมิโอคิดอย่างโกรธจัดหันศีรษะและวางแผนที่จะคุยกับสมกฤษสั่นข้อมือ แต่เมื่อเขาหันศีรษะเขาก็รู้ว่าเขาจะคิดผิด เพราะตาของสโมเกอร์ไม่ได้มองเขาเลยแต่จ้องไปข้างหลังเขา เกี่ยวกับพี่ชายที่เพิ่งรู้จักของเขา รองกัปตันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางพร็อพมาเตอร์ ลิง ด้วยซิก้าสามซิก้าในปากของเขาสโมกค่อยๆลุกขึ้นและโมเมนตัมอันทรงพลังก็ลุกขึ้นจากร่างกายของเขาทันที ฉันเพิ่งได้ข่าวจากเท้าหน้าไม่คิดว่าเท้าหลังจะเจอเธอที่นี่ รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ชั่วร้ายของเขา เป็นความจริงที่พระเจ้าไม่ต้องการให้คุณไปที่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ หัวเราะ บรรยากาศของที่เกิดเหตุกลายเป็นเคร่งขรึม ใช่ ลิงยังยิ้มเบาๆ ฉันไม่คิดอย่างนั้น ในทางกลับกันฉันยังคิดว่านี่เป็นของขวัญจากพระเจ้าสำหรับเรา ซึ่งช่วยให้เรามีคนที่มีความสามารถตามธรรมชาติที่ไม่แข็งแรงพอที่จะฝึกฝน หลี่ฉียน ให้เราก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ บรรยากาศค่อยๆเพิ่มขึ้นภายนอกดูปั่นป่วนแอร์และลมก็ค่อยๆสูงขึ้น ใช่ หมอกควันหัวเราะเบาๆ ฉันอยากรู้ว่าคุณมีความมั่นใจในการแถลงแบบนี้ที่ไหน อัญประกาศคู่ แผนกธรรมชาติที่ไม่ทรงพลังมาก แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณรู้ข้อมูลของฉันได้อย่างไร แต่ถ้าคุณคิดว่าแผนกธรรมชาติไม่ได้ทรงพลังมากนัก แสดงว่าคุณคิดผิด ไม่ไม่ไม่ฉันคิดว่าคุณเข้าใจผิด ลิงโบกมือของเขา ฉันไม่ได้บอกว่าแผนกธรรมชาติไม่ได้ทรงพลัง สิ่งที่ฉันหมายถึงโดยเฉพาะนั้นไม่ได้ทรงพลัง แค่ว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถตามระบบธรรมชาติ วูฮู ลมข้างนอกดูเหมือนจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆทำให้ประตูและหน้าต่างทั้งสองฝั่งพัด พึ่งไร้ยางอาย เมื่อหมอกได้ยินเช่นนี้เขาก็พ่นลมอย่างเย็นชา ฉันไม่สนใจที่จะเปรียบเทียบกับคำพูด ตราบใดที่อีกฝ่ายถูกจับและปล่อยให้เขาพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ฉันเห็นหมอกควันเอนไปข้างหน้าเล็กน้อย แขนขวาของเขางอไปข้างหลังกลายเป็นเมฆหมอกสีขาวพร้อมที่จะพุ่งเข้าใส่ก่อนการระเบิด ประเภทธรรมชาติความสามารถของผลไม้ควัน ผลควันสามารถเปลี่ยนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของผู้มีความสามารถให้กลายเป็นควัน และการโจมตีด้วยระเบิดทางกายภาพล้วนๆก็ไม่มีผลกับเขา มันสามารถปล่อยควันจำนวนมากครอบคลุมขอบเขตการมองเห็นและมีบทบาทในการควบคุม อย่างไรก็ตามพลังโจมตีของควันไม่แรงดังนั้นพลังโจมตีของผลไม้จึงไม่ทรงพลังมากนัก และหากควันกระจายออกไปเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่จะใช้สีอาวุธครอบงำ มันจะนำไปสู่การโจมตีที่กว้างขึ้นและเสียเปรียบ อันที่จริงวิธีที่ถูกต้องในการใช้ผลไม้นี้ควรนำไปใช้ในการควบคุม หมอกควันประกอบด้วยอนุภาคจำนวนมาก ซึ่งสามารถทำให้เป็นก๊าซพิษได้ เช่นคาร์บอนมอนอกไซด์หมอกควันอื่นๆ ควันธูปที่ก่อมะเร็งยาสลบและพัฒนาสารพิษ โดยรวมแล้วความสามารถของผลควันไม่ได้อ่อนแอ แต่น่าเสียดายที่มันตกอยู่ที่สโมคคินที่รุนแรงกว่า ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงเพราะเขาสามารถแข่งขันกับหยางยานของเอสได้เขาได้พัฒนาพลังที่แข็งแกร่ง เป็นเพียงทิศทางการพัฒนาที่ผิดและหยาบซึ่งน่าเสียดาย ลิงนึกถึงการแนะนำเกี่ยวกับความสามารถของผลควันบุหรี่ในใจของเขา จากนั้นจึงดึงบาโทโลมิโอที่ตกตะลึงไปไว้ด้วยแบ็คแฮนด์ของเขา นี่คือการต่อสู้ของฉันคอยดูจากด้านข้าง ลิงยิ้มและตบไหล่ของเขา งั้นคุณคือพร็อพมาสเตอร์ ลิงเหรอ จากนั้นบาโตโลมิโอก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง ดวงตาของเขาเบิกกว้างและน้ำมูกของเขาก็สะบัดไปที่ลิง พร็อพสำหรับ 074 วันม็อก ทางออกง่ายๆพบกับโดแรก คุณรู้จักฉัน ลิงถามเขาด้วยรอยยิ้ม เป็นมากกว่ารู้แค่ได้ยินชื่อ ไม่น่าแปลกใจที่ฉันบอกว่าดูพี่ชายของคุณสิ ไม่สิคุณดูคุ้นเคยกับผู้อาวุโสดังนั้นคุณคือความภาคภูมิใจของทะเลจีนตะวันออกของเรา โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ที่สมควรได้รับ น้ำเสียงของบาโตโลมิโอเร่งขึ้น ลิง ฉันกลายเป็นความภาคภูมิใจของทงไห่ตั้งแต่เมื่อไหร่ 55 ล้านไบลี่ค่าหัวที่ไม่เคยมีมาก่อนแม้แต่โรเจอร์ราชาโจรสลัดก็ล้มเหลวในการบรรลุความสำเร็จนี้เมื่อเขาอยู่ในทะเลจีนตะวันออกและเขาก็นำการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ออกสู่ทะเล สหายของฉันอารอนเป็นชาวประมงแพ้ง่าย ว่ากันว่าเขายังต่อสู้กับมีฮอคตานกอินทรีอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ภายใต้คูไห่และอยู่ยงคงกระพัน บาโตโลมิโอพูดอย่างไม่ต่อเนื่องด้วยความตื่นเต้น การกระทำอันรุ่งโรจน์ของคุณเหล่านี้บ้าไปแล้วในกลุ่มนักเลงของเรา
ผมยังไม่เอาพัดลมเปิดเป่าข้างนอก
ตอนนี้เราทุกคนถือว่าคุณเป็นความภาคภูมิใจของชาวตงไห่
หมิน เอาสายไฟมา
จริงเหรอฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแพร่ระบาดจนถึงตอนนี้ฉันรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆต่างที่สำคัญและต่างที่สำคัญเครื่องหมายตัวหนอน
ต่อมันข้างนอก
ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันและบรรยากาศก็ร่าเริงมาก